สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ งานตาม request ก็ต้องมาค่ะ เนื่องจากว่าใต้คอมเมนต์ใน YouTube ของแย้เนี่ยมีเยอะมากเลยที่บอกว่าให้หญิงแย้แต่งหน้าตาม Taeyeon ใน Music VDO ที่ชื่อว่า <coughs> I เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มก่อนเลยนะคะ จากผิวก่อนใสๆเผยผิวจริงมากนะคะ ดังนั้นวันนี้แย้ก็เลยขอเลือกใช้เป็นเจ้าสิ่งนี้เลย ชื่อว่า Terez นะคะ Terez นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเขาเป็น Tourmaline Tint Moisturizer SPF 50 นะคะ ก็คือเขาจะผสมสารกันแดดในตัว เรียกว่าเป็นแบบ 3 in 1 เลยอะรองพื้นกันแดดมอยเจอไรเซอร์นะคะสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาด้วยเนาะปาบเขาให้นี่ แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกสีผิวเลยอยากจะใช้พัฟนะคะในการลงนะคะ เนี่ยคือเนื้อจะบางเบามากนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกหนักหน้าเลย ดีงามพระรามสี่ เหมาะกับการเป็น Taeyeon ใน MV I <coughs> มากๆเลยนะคะ <laughs> นี่เห็นไหม ฝั่งนี้ทานะคะ ฝั่งนี้ไม่ได้ทานะคะ ผิวก็จะขาวขึ้นทันทีประมาณ 1-2 เลเวลนะคะ คือกำลังดีแล้วก็บางๆเบาๆใสๆเหมือนไม่ได้ลงรองพื้นเลยอะเธอ เขาบอกว่าเขาอะมีสารสกัดจาก pink tourmaline จะช่วยบำรุงผิวให้กระจ่างใสแล้วก็สุขภาพดีนั่นเองนะคะเหลือฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะใช้มือในการลงนะคะ บีบลงบนฝ่ามือแบบนี้เลย ทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นนะคะ ผู้ชายก็ใช้ได้ เนี่ยลงแบบเดียวเสร็จแล้วนะคะ เลิศมากเลย แล้วส่วนไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่รอดจริงๆ ก็ค่อยใช้คอนซีลเลอร์ในการที่จะกลบปัญหาผิวต่างๆ จริงๆ Taeyeon ก็คงผิวดีมากเนาะ คงไม่ต้องใช้พวกคอนซีลเลอร์นะ แต่หญิงย้วยเนี่ยเดี๋ยวไม่รอด <laughs> นิดนึง โกงนิดนึง แก้มของนางคือแทบไม่ได้ทาอะไรเลยอะแต่ว่าก็คือเราก็จะเห็นได้ว่าช่วงตรงเนี้ยเขาเหมือนจะปัดเป็นสีแบบส้มๆ งานผิวของจริง เรื่องปิ้งย่าง หลังจากนั้น แก้มเขาจะแอบชมพูนิดนึง นิดเดียว shading นะคะ จริงๆนางไม่ได้เฉดหรอก แต่อีนี่ทนไม่ได้ <laughs> เพราะหน้าคนเรามิติไม่เท่ากันนะคะ ของ Taeyeon นี่เขาจะมิติสวยๆ อันนี้จะมิติลี้ลับ งานลูกตานะฮะชัดเจนว่า MV นี้ชมพู เราใช้ blush on เลยจ้ะ blush on สีชมพูนี่แหละ texture แน่นดีนะฮะ ก็จะใส่วิงกุบกิบ อายไลเนอร์บางเฉียบ ช่วงหางตาเขากรีดยาวลงมา แล้วก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่า นางใส่ขนตาปลอมด้วยล่ะเธอได้รับแจกมานะคะจากช่วงน้ำท่วม <laughs> คือขนตาเบามากแต่นี้แหละมาเขียนคิ้วกันคิ้ว Taeyeon เป็นที่รู้กันดีนะคะว่า ตรงได้ตรงไป ห้ามเลี้ยวห้ามโค้ง แล้วก็หามัสคาร่าปัดคิ้วที่สีอ่อนที่สุด แฮ่แฮ่ แต่งข้างนี้ก่อนนะโอเคปะเฮ้ยพอแบบทำผมอะไรมาก็ดูเหมือนแล้วนะเว้ยถึงสีผมจะคนละสีก็ตามนะต่อมาค่ะลายดั้งนะฮะ อ่ะแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะคะลิปสติกลงสีโน้ตก่อน ป่วยหนักมาก <laughs> เน่ใช้ติ้นใช้ติ้น เป็นยังไงบ้างคะสำหรับลุค Taeyeon ใน MV ที่ชื่อว่า <coughs> ไอค่ะ <laughs> ไม่ค่อยได้แต่งหน้าอย่างนี้ไงแล้วรู้สึกถูกใจอ่ะแต่ว่ารองพื้นคือใช้ได้เลยนะใครสนใจนะคะ Terez Tinted Moisturizer นะคะราคาแค่399 บาทเท่านั้นแล้วก็ถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยรู้จัก Terez ผ่านหญิงแย้นะคะก็ลดทันที 10% เฉพาะ50 คนแรกเท่านั้นจ้าสำหรับวันนี้นะคะหญิงแย้ต้องลาไปก่อนนะคะขออนุญาตไปไอก่อน <laughs> ไม่สบายค่ะเป็นหวัดพี่ชายฉันหนาว <laughs> บาย